สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับปี่กล้วยห่อชีสของว่างทานเล่นทำง่าย ห่อง่ายๆด้วยวิธีแบบนี้จะทำให้ไส้ไม่แตก เป็นการแปรรูปกล้วยน้ำว้าทำของอร่อยง่ายๆค่ะเพื่อนๆนำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะคะ วัตถุดิบเจ๊ปานมีกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่1ฟอง และแผ่นชีสแบบนี้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะสำหรับใส่แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชและแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสำหรับห่อไส้นะคะ ขั้นตอนแรกเลย เรามาเตรียมกล้วยก่อนนะคะ ปอกเปลือกกล้วยให้สะอาดค่ะ เหลือแต่เนื้อกล้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะหั่นครึ่งแบบนี้ ในส่วนของครึ่งหนึ่งจะหั่นได้ประมาณ 3 ชิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้นสำหรับกล้วย 1 ลูกค่ะ เป็นแท่งยาวๆแบบนี้แล้ว เจ๊ปานจะหั่นชีสเตรียมไว้เลยค่ะ หั่นชีสให้เป็นเส้นๆ ความหนาประมาณสัก1เซนติเมตรนะคะ ชีส1แผ่นก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้นเช่นกันค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยเอาไว้แบบนี้ค่ะ เจ๊ปานจะใช้ไข่สำหรับเป็นกาวห่อแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ได้แบบนี้แล้ว วางแป้งปอเปี๊ยะไว้ที่เขียงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานก็จะนำกล้วยที่หั่นวางเรียงแบบนี้เลยนะคะ โปะด้วยแผ่นชีสที่เราหั่นรอเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทาไข่ที่เรานำมาทำเป็นกาวนะคะ ใช้ส่วนของไข่ขาวทาให้รอบแผ่นแป้งปอเปี๊ยะเลยค่ะ เสร็จแล้วพับแผ่นแป้งให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วทาไข่ขาวให้ทั่วแผ่นแป้งปอเปี๊ยะอีกรอบนึงค่ะ ได้แบบนี้แล้วม้วนแป้งปอเปี๊ยะที่ห่อกล้วยและก็ชีสให้แน่นเลยนะคะ ใช้ไข่ขาวทาให้เป็นกาวแน่นๆค่ะ ปิดหัวท้ายด้วยไข่ขาวเช่นกันนะคะ เราก็ทาไข่ขาวที่ขอบของแป้งทั้งสองมุมค่ะ แล้วก็แปะลงไปที่ตัวแป้งนะคะ ก็จะได้แป้งทรงปี่กล้วยที่พร้อมนำไปทอดแล้วค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ นำกล้วยมาเรียงที่แป้งตรงกลาง โปะชีสลงไป เรียงกันเสร็จแล้วใช้ไข่ขาวทาโดยรอบ เพื่อให้เป็นเหมือนกาว แปะแป้งให้แน่น เสร็จแล้วพับ แล้วก็ทาไข่ขาวให้ทั่วเช่นกันนะคะ ม้วนให้แผ่นแป้งแนบประกบกัน ทาไข่ขาวให้ทั่วอีกนะคะ แล้วก็ประกบกันเรียบร้อยแล้ว ทาหัวท้ายด้วยไข่ขาว แล้วก็ปิดลงไปที่แป้งแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาทอดทั้งชีสทั้งกล้วย ก็จะไม่มีไส้ที่ไหลออกมานะคะ ผลงานเรียบร้อยแล้ว เจ๊ปานก็จะทำจนกว่าจะหมด หรือว่าจนกว่าที่อยากจะทานนะคะ ได้ประมาณนี้ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน นำแป้งปอเปี๊ยะลงทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ค่อยๆกลับด้านให้ตัวแป้งสุกทั่วนะคะ ทั้งด้านในด้านนอก ทอดจนกว่าแป้งสุกเหลืองน่าทาน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นำขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ เราก็จะได้ปี่กล้วยน้ำว้า ไส้ชีส พร้อมเสิร์ฟเป็นของว่างทานเล่น เอาไว้เสิร์ฟปาร์ตี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ทำทานเล่นหรือเอาไว้ทำขายต่อยอดได้เลยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มหวาน หรือว่าน้ำมายองเนส ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อนๆอยากทานก็เอามาหั่นแบบนี้นะคะ ได้ไส้ด้านในจุกๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ ได้เมนูทำง่ายและอร่อย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าอันเดียวไม่พอนะคะ ของทอดแบบแป้งปอเปี๊ยะไม่จำเป็นต้องไส้อื่นนะคะ ไส้กล้วยง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ เพื่อนๆจะใช้กล้วยอื่นก็ได้นะคะ กล้วยหอม กล้วยไข่ ได้หมดเลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มอะไรก็อร่อยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ไส้ข้างในก็ฉ่ำๆอร่อย มีทั้งชีสและเนื้อกล้วย เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ